เสียงอ่าน หนังสือธรรมะ ชุด ยี่สิบหก โอวาทธรรม ยี่สิบหก ปี วันละสังขาร หลวงปู่ขาว อนาลโย สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จัดพิมพ์เป็นธรรมทาน จำนวน หนึ่งหมื่น เล่ม เพื่อน้อมถวายเป็นอาจริยบูชา แด่องค์หลวงปู่ขาวอนาลโย โดยชมรมกัลยาณธรรม กัณฑ์ที่ ยี่สิบสาม เกร็ดเพชร ตอนหนึ่ง เทศโปรดพระเณรและญาติโยม บ้านบ่อสะเนง ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นแสงสว่างส่องให้เราเดินถูกทาง อันนี้น่ายินดี เป็นบุญลาภของเราที่ได้มีศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใสในศาสนาของพระพุทธเจ้า ให้พากันตั้งอกตั้งใจทำความดีที่ได้มาบวชอยู่นั้นให้เต็มพรรษา อยู่ในบ้านภาระเครื่องกังวลมันมีมาก จึงต้องอาศัยผ้ากาสาวพัสตร์ของพระพุทธเจ้าคลุมไว้ ผมเป็นของสกปรกโกนทิ้งเสีย เล็บสกปรก ตัดทิ้งเสีย ให้พากันตั้งใจรักษาพระธรรมวินัย พระพุทธเจ้าว่าให้ภาวนา ภาวนาชั่วช้างพับหู ชั่วงูแลบลิ้น ก็มีอานิสงส์อักโขอักขัง ให้เราตั้งใจภาวนา พุทโธ พุทโธ พระพุทธเจ้าว่า ผู้บวชเข้ามาในศาสนาของเราตถาคต ได้ศึกษาเล่าเรียน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จนหมด ได้สวดมนต์ กลางวันยังมีภาระอยู่ วันละร้อยหน ทั้งกลางวันกลางคืน ยังบ่ได้กินก่อน ครั้นบวชเข้ามา ตั้งใจภาวนาพุทโธ พุทโธ ชั่วช้างพับหูงูแลบลิ้น ผู้นี้ได้กินก่อน ผู้ศึกษาเล่าเรียนจบพระไตรปิฎก ผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้รักษากิ่งก้านสาขา เป็นผู้รักษาใบมัน รักษากระพี้มัน รักษาอีหยังมันทั้งนั้น ผู้ที่ภาวนาได้ชื่อว่าเป็นผู้ทำเอาแก่นมัน เอาแก่นมันก็เฮ็ดกันได้ ธรรมะมีแต่หมั่นอยู่หมั่นกิน หมั่นสวดมนต์อยู่ทุกวันเท่านั้น ธรรมะเป็นอย่างนี้แหละ พอเห็นอย่างนี้แล้ว คิดว่าเรารู้อย่างนี้แล้ว จะไปสอบทำไม มันจะยาก มันไปติแล้ว นั่งทำสมาธิอยู่บนกุฏิ ทำสมาธิอยู่มันเป็นอย่างล่ะ มึนหมด ฮ้อนหมด หัวนี่ก็มึน กุฏิอยู่ติดกันกับเจ้าอาวาส ชาวบ้านมันนอนรวมกัน มาอยู่กุฏิ ก็อยู่รวมกันกับพระเณร พระนอนอยู่ข้างบน เณรนอนอยู่ใต้ถุน อยู่กันกุฏิเดียวมันยาก มันหลายคน ธุระใครธุระมัน นั่งภาวนามันก็ไม่สงบสงัดให้ เลยเข้าไปอยู่ในโบสถ์ นั่งสมาธิพระกรรมฐานท่านเฮ็ดยังไงหนอ อาจารย์มั่น อาจารย์สิงห์ก็ไปอยู่อุดร ออกเดินจงกรม เดินจงกรมหลายๆ นี่เฮ็ดยังไง เดินจงกรมก็คิดเอา เดินปิดตาไป เดินไป เดินไป มันจะล้ม แล้วมันก็ล้มลง หมาเห่าว่อ หมามันตื่น ออกจากที่นั่นไปอยู่อีกตำบลหนึ่ง เขามานิมนต์ไปเป็นอาจารย์ ได้ถามพระองค์หนึ่ง เป็นครูสอนหนังสืออยู่โรงเรียนวัดนั่นแหละว่า ท่านรู้ไหม เราภาวนาทำกรรมฐานกับเราศึกษาเล่าเรียน อันไหนมันจะมีอานิสงส์มาก ได้บุญมากกว่ากัน ท่านว่าผมไม่เห็นหนังสือเรื่องนั้น มีพี่ชายกับน้องชายสองคน คนหนึ่งศึกษาเล่าเรียน พี่ชายบวชแล้วก็เข้าป่าเข้าดงไปเป็นพระกรรมฐาน ธุดงค์ไปอยู่ตามป่าตามดง พี่ชายได้สำเร็จพระอรหันต์แล้ว กลับมาหาน้องชาย น้องชายก็อวดว่าเราเรียนจบพระไตรปิฎกแล้ว ใครจะได้บุญมากกว่ากัน พี่ชายบอกว่า พี่ชายได้บุญมากกว่า น้องชายก็บอกว่าตัวเองได้บุญมากกว่า เถียงกันอยู่อย่างนั้น ในที่สุดก็พากันไปหาพระพุทธเจ้าที่วัดเชตวัน พระพุทธเจ้าเล็งเห็นด้วยญาณแล้วว่า พี่ชายที่ทำกรรมฐานได้บุญมากกว่า แต่เพื่อให้คนทั้งสองได้เข้าใจด้วยตนเอง จึงทรงทำอิทธิปาฏิหาริย์ให้มีน้ำท่วมเต็มไปหมด พระพุทธเจ้าถามว่ามาตามทางเห็นอะไร ตอบว่าเห็นแต่น้ำ น้องชายน้ำท่วมแค่เอว แต่พี่ชายท่วมแค่หลังตีน บางแห่งพี่ชายท่วมแค่แข้ง แต่น้องชายท่วมมิดหัวเลย นี่ก็เห็นแล้วว่าใครมีบุญกว่ากัน ใครได้รับอานิสงส์มากกว่ากัน พวกเราเล่าเรียนก็ดี จะได้บำรุงศาสนาของพระพุทธเจ้าไว้บ่ให้เสื่อมสูญ แต่ให้ภาวนากันเน้อ ให้พากันนั่ง ไม่นั่งก็นอนเอา หลับไปก็ให้มันหลับไป ภาวนาเสีย พุทโธ ธัมโม สังโฆ ภาวนาอย่าให้มันเสียเวลา การภาวนามันได้อานิสงส์มาก พอเห็นอันนี้ละ เลยออกเดินธุดงค์ไปธาตุพระนม ไปอธิษฐานที่ธาตุพระนม กลางคืนอยู่สองคืน ก่อนนอนสวดปาติโมกข์ถวายบูชาพระธาตุ ตื่นขึ้นเช้าก็สวดปาติโมกข์ถวายพระธาตุอีก แล้วอธิษฐาน ข้าพเจ้าจะทำความเพียรทำกรรมฐาน ถ้ายังไม่พ้นทุกข์ ให้ข้าพเจ้าได้เกิดอีก อายุสิบปี ให้ได้บวชตลอดจนตายคาผ้าเหลือง สองชาติ สามชาติ สิบชาติ ยี่สิบชาติ ร้อยชาติ ถ้ายังไม่พ้นทุกข์ ให้ข้าพเจ้ากลับมาบวชอีกตลอดวันตาย จะเป็นหมื่นปี หมื่นชาติ แสนชาติ ล้านชาติ ถ้ายังไม่พ้นทุกข์ ก็ให้กลับมาเกิดอีก บวชอีกตลอดวันตายทุกๆชาติ จากนั้นมาอยู่อุดรราชธานี ไปไหว้พระเจ้าองค์ตื้อ พระเจ้าองค์ตื้อนี่สำคัญ มีเจ๊กฮ่ออยู่เวียงจันทร์ มันเอาดาบไปฟันแขนขาด เลือดพุ่งออกมาจริงๆ ได้เรียกผู้หนึ่งให้เอาทองมาหล่อ ไปเรียกเอาเอง คิดสลดใจ ร้องไห้ น้ำตาไหล มาอธิษฐานที่นี่อีกอย่างเก่า ขอให้ได้บวชแล้วตาย ตายแล้วเกิด เกิดแล้วได้บวชอีกจนตายไปทุกชาติ จนกว่าจะพ้นทุกข์ อย่าให้ข้าพเจ้าได้สึก อย่าให้มีความกำหนัดยินดีในกามทั้งหลาย นั่นแหละ เกิดมาบ่ทุกข์ไม่มี เราบวชอยู่ในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ไม่ควรหวั่นไหว ให้ตั้งใจภาวนาชั่วชีวิตเรา มีอานิสงส์มาก เป็นทรัพย์ภายในที่จะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ เรียกว่าอริยทรัพย์ ให้พากันทำเอา จากนั้นก็ออกไปป่าทำกรรมฐาน ไม่หยันผู้ใด ไม่กลัวตาย ตายช่างหัวมัน กลางคืนช้างมันมาร้องโอ้โอ้ เราอยู่ในกระต๊อบ มันใกล้เข้ามา นั่งภาวนาพุทโธ พุทโธ มันยังอยู่ไม่ยอมไป นึกได้ว่า บอกให้แม่ออกเอามะขามมาให้ขัดปาด เอาใส่ถุงแขวนไว้ที่ข้างกระต๊อบ ช้างมันมากินมะขาม มันทำปากเสียงจูดจูด มันเปรี้ยวปากมัน มันอยู่ตั้งสามชั่วโมง สี่ชั่วโมง กินแล้วมันเอางวงล้วงเข้ามา เอ อันใด มันฮ้อนฮ้อน มันลมหายใจนี่ กูจะตายอยู่แล้ววันนี้ เราจะทำอย่างใดหนอ เราต้องออกไปสู้มัน มันเห็นเราออกไป มันยั่นขึ้นมา มันยืนเฉย เราต้องพูดกับมัน เราจะบอกตามภาษาของเรานี่แหละ พี่ ตัวเองเป็นผู้ใหญ่ เราเป็นผู้น้อย อย่ามากวนเรา อย่ามาจี้เรา เราไม่ได้มาเบียดเบียนใคร เรามาเมตตาภาวนาให้สัตว์พ้นทุกข์เท่านั้น ขออย่ามาเบียดเบียนเรา ให้ฟังตามเรา เราจะว่าให้ฟัง หนึ่ง อย่าไปฆ่าสัตว์ตัวน้อยตัวใหญ่เน้อ สอง อย่าไปกินไปฉันกล้วยอ้อยของเขา สาม อย่าไปเล่นชู้ลูกเมียท่านเน้อ สี่ อย่าไปอู้คำไม่จริง ห้า ต้นอันไหนมันเป็นเครื่องดองของเมาอย่าไปกิน บาปห้าอย่างนี้อย่าไปทำหนา ครั้นเว้นกรรมห้าอย่างนี้ได้ชื่อว่าเป็นผู้หมดกรรมหมดเวร ไม่มีกรรมมีเวรแล้ว เป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว ครั้นตายจากชาตินี้แล้ว ก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ ชมนางฟ้านางสวรรค์อยู่ แปดหมื่นสี่พัน นาง ครั้นตายจากสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์ จะเกิดเป็นผู้มั่งคั่งสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ ไม่อด ไม่อยาก ไม่ยาก ไม่จน แล้วจะได้สร้างบารมีให้มันเต็มรอบ จะได้เข้าไปสู่พระนิพพานตามพระพุทธเจ้า อันนี้ก็เพราะบาปตัวไม่มีศีลมีธรรม โดนเขาใช้ขอสับเอาเอิกเอิกอย่างนี้แหละ ก็เพราะบาปของตนนี้แหละ ที่เราบอกนี่ให้จำเอาไว้ ให้ละเว้นบาปห้าอย่างนี้อย่าทำ ให้ไปพระนิพพานตามพระพุทธเจ้า เอาละ ไปเถอะ ไปเถอะ พอแล้ว ครั้งหนึ่งอยู่ลำปาง อยู่แม่ปาง อยู่ในดง ช้างมา มีเสียงดังขวักขวัก เวลามันเดินมา มันช้างใหญ่ ใกล้มาทางเดินจงกรม ทหารเขาเอาเทียนมาให้หลาย เราเอามาจุดติดตามต้นไม้ไว้สว่างตลอดทางจงกรม เราก็เดินจงกรมกลับไปกลับมา สงบจิตอยู่ มันเดินเข้ามาใกล้ทางแล้วหยุดเฉย เราเห็น เราก็เดินจงกรมเฉย มันยืนอยู่นั่นจนสามทุ่มสี่ทุ่มกว่า มันจึงไป